วันนี้จะพูดถึงหนังเรื่องโก๋บ้านนอก กี๋บางกอกนะครับ สร้างโดยคุณโชคชัยมะลิวัลย์ กำกับการแสดงโดยคุณอนันต์นนทชัย หนังเรื่องนี้เข้าฉายครั้งแรกนะครับเมื่อวันที่ สิบหก เดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ที่โรงหนังเพชรรามา เพชรเอ็มไพร์ในกรุงเทพนะครับสมัยนั้นเรียกว่าเป็นหนังวัยรุ่นนะครับเพราะว่าใช้พระเอกทายาทลูกทุ่งคุณสุรชัยสมบัติเจริญนะครับ มากับเพื่อนอีกคนหนึ่งก็คือคุณภิญโญปานนุ้ยซึ่งเป็นดาราวัยรุ่น ในยุคนั้นนะครับ ส่วนนางเอกนี่ก็เป็นนางเอกวัยรุ่นนะครับโด่งดังมาจากเรื่องวัยอลวนรักอุตลุดนะครับ มาเรื่องนี้นะครับคุณลลนาสุลาวัน เธอก็จับคู่กับคุณ ปริศนาวงศ์ศิริ แล้วก็ยังมีดาราวัยรุ่นอีกหลายคนนะครับที่เป็นนักร้องคุณเศรษฐานะครับ มีคุณกาญจนาบุญประเสริฐคุณนิภาพรนงนุชนะครับ ผมเองเคยมีโอกาสได้ดูหนังเรื่องนี้อยู่เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับที่จังหวัดสุรินทร์ น่าจะเป็นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ ช่วงที่กำลังมีงานช้างอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ ตอนนั้นผมกับเพื่อนนะครับเดินเพื่อที่จะไปดูงานช้างที่สุรินทร์ สมัยก่อนนู้นเขาจัดที่โรงเรียนสุราวิทยาคาร โรงเรียนเมืองสุรินทร์โรงเรียนการช่างนะครับ เวลาเดินจากบ้านผมไปนี่ก็จะต้องผ่านสถานีตำรวจ ถนนธนศาสตร์นะครับถนนหลักเมืองตรงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็บังเอิญได้ยินเสียงเขาเปิดนะครับอยู่ในวัดนะครับว่ามีเครื่องเสียง ฟังดูก็รู้นะครับสมัยนั้นดังตึมๆอย่างนี้ก็แสดงว่ามีหนังกลางแปลงฉายอยู่ในวัดนะครับ ก็แวะเข้าไปดู วัดน่าจะเป็นวัดจำปานะครับ อยู่ก่อนจะถึงตลาดน้อย ก็ไปเจอจอหนังกลางแปลงจอหนึ่งนะครับฉายในงานศพนะครับ เห็นชื่อบริการหนังแล้วก็เป็นบริการเล็กๆนะครับแต่ว่ากระเป๋าฟิล์มที่วางไว้ มีหนังเรื่องนี้แหละครับเรื่อง โก๋บ้านนอกกี๋บางกอกซึ่ง ตอนนั้นผมยังไม่ได้ดูแต่เคยได้ยินชื่อแหละครับว่า เรื่องนี้มีคุณสุรชัยสมบัติเจริญแสดง มีคุณลลนาซึ่งตอนนั้นโด่งดังมากๆก็อยากดูนะครับบอกเพื่อนว่าเฮ้ยคืนนี้เราดูหนังที่นี่ดีกว่าอย่างน้อยๆก็ ลุ้นนะครับว่าเขาจะฉายเรื่อง โก๋บ้านนอกกี๋บางกอกก่อนหรือเปล่านะครับ ผมเป็นเด็กๆนะครับตอนนั้นก็เป็นนักเรียนชั้นมัธยม ก็ไปนั่งใกล้ๆเครื่องฉาย แล้วก็โชคดีจริงๆนะครับคนฉายหยิบเอาเรื่องนี้แหละครับขึ้นมา ฉายก่อนนะครับผมก็เลยมีโอกาสได้ดู โก๋บ้านนอกกี๋บางกอก แต่ว่าเวลาที่ผ่านมานี่ คิดดูนะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้ แทบจะจำเนื้อหาของเรื่องไม่ได้เลยนะครับว่า เนื้อหาอย่างไร จำได้แต่ว่ามีเพลง โก๋บ้านนอกกี๋บางกอกนะครับโฮฮิวโฮ เขาร้องเพลงแล้วก็มี กลองยาวบัมนะครับ ก็เรียกว่าสมัยที่เราเป็นนักเรียนเราดู ค่อนข้างจะสนุกแต่ใจนี้จะไปอยู่กับ คุณสุรชัยนะครับเพราะว่า ตอนนั้นกำลัง มีเทปเพลงคุณสุรชัยสมบัติเจริญออกมาด้วยนะครับ ก็ดีใจที่ได้เห็นคุณสุรชัยสมบัติเจริญบนจอนะครับเห็นคุณลลนานะครับ ก็จำได้แค่นั้นแหละครับว่ามีเพลงบั๊มกองยาวนะครับ มีเรื่องที่ วัยรุ่นเออเห็นลานสเก็ตนะครับลานสเก็ตน้ำแข็งที่ในยุคในกรุงเทพนะครับจากหนังนะครับ ก็ตื่นเต้นนะครับตามประสาเด็กๆที่ยังไม่เคยเข้ากรุงเทพนะครับยังไม่เคยเห็นอะไรในกรุงเทพที่เป็น สถานบันเทิงก็ได้ดูจากหนังเรื่องนี้แหละครับ แล้วพอมาถึงยุคที่เริ่มทำงาน เริ่มซื้อวิดีโอเทปนะครับเริ่มเช่าหนังมาดูก็พยายามจะตามหาเรื่องนี้แหละครับเรื่อง โก๋บ้านนอกกี๋บางกอก เพื่อเขาจะออกเป็นเทปวิดีโอจะได้เช่ามาดู จะได้ฟื้นความทรงจำนะครับแต่ปรากฏว่า ไม่มีนะครับร้านเช่าไม่มีหนังเรื่องนี้นะครับ รอจนถึงทุกวันนี้ก็ไม่เคยเห็นหนังเรื่องนี้ออกเป็นเทปวิดีโอนะครับ แล้วเวลาที่พวกเราไปหากากฟิล์มหนังในต่างจังหวัดนะครับ ก็ไม่เคยเจอหนังเรื่องนี้เลยนะครับสิ่งที่เหลือของหนังเรื่องนี้ก็คือ เคยได้ยิน เพลงจาก แผ่นเสียงเพลงชุด โก๋บ้านนอกกี๋บางกอกนะครับฟังเพลงแล้วก็นึกถึงหนังฉากแบบนี้แหละครับนึกถึงหนัง และทีนี้ตอนที่เริ่มสะสมหนังสือดารา ก็มาเห็นภาพเรื่องย่อนี่แหละครับ เรื่องโกบ้านนอกกี๋บางกอกเห็นภาพนี่พอจะเริ่มนึกออกเราๆนะครับ พออ่านเรื่องย่อก็จับใจความได้นะครับว่าอ๋อมันเป็นหนังวัยรุ่นจริงๆนะครับสมัยนั้นเราดูเราไม่สังเกต ก็เป็นวัยรุ่นจากกรุงเทพ คุณเศรษฐานำ คุณลลนาคุณปริศนาวงศ์สิริขึ้นไปเที่ยวเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ไปเจอกับแก๊งของคุณสุรชัยสมบัติเจริญเป็นนักเรียนเกษตรแม่โจ้ วัยรุ่นเจอกันก็ต้องไม่ถูกกันแต่ไม่ถึงขั้นจะมีเรื่องนะครับ แค่คอมเมนต์กันแล้วก็ท้าทายกันนะครับ ท้าทายกันว่า ถ้าแน่จริงอ่ะ ตัวเองเป็นโกอยู่บ้านนอกตอนนั้นเขาเรียกเชียงใหม่ว่าบ้านนอกนะครับ ตัวคุณลลนาเป็นกี่อยู่บางกอกกรุงเทพ มาเที่ยวกรุงเทพสิถ้าแน่จริงนะครับก็เลยมาเที่ยวกรุงเทพ คุณสุรชัยก็มีญาติอยู่ในกรุงเทพก็เลยมารวมตัวถึงเห็นหลายคนนะครับก็จะมีทั้งโกรุ่น รุ่นคุณสุรชัยรุ่นเด็กนะครับรุ่นวัยรุ่น โกรุ่นดึกดำบรรพ์นะครับคุณ สมควรกระจ่างศาสตร์คุณเมตตารุ่งรัตน์คุณชูศรีอย่างเงี้ยครับ คุณประจวบอย่างนี้เป็นโกรุ่นดึกนะครับก็ ทำให้หนังสนุกขึ้นยิ่งอ่านเรื่องย่อแล้วก็ยิ่งอยากจะดูนะครับแต่ว่า น่าเสียใจนะครับไม่ไม่มีหนังให้ดูแล้วล่ะครับตอนนี้นะครับ บางท่านก็ บอกว่าอ้าวทำไมไม่มีก็มันไม่มีจริงๆนะครับถ้ามีนี่ไม่พ้นมือพวกผมหรอกครับเพราะว่าในเครือข่ายของพวกเรานั้น ตามหาหนังตามหาวิดีโอนี่กันเรียกว่าตามกันให้ควักเลยนะครับแต่ว่าไม่มี วันนี้ก็เลยได้แต่นำภาพนิ่งนะครับแล้วก็ เรื่องราวที่ ผมไปเกี่ยวข้องกับหนังเรื่องนี้ เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับเพราะว่าคิดว่าบางท่านนี่โกรุ่นดึกให้คุณเมตตากับคุณ สมควรกระจ่างศาสตร์มีบัมด้วยนะครับแต่เป็นบัมกลองยาวนะครับสมัยก่อนนั้น ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนี่ นักเรียนนี่ เต้นบัมกันนะครับนักเรียนที่เป็นนักเรียนวัยรุ่นนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เต้นเต้นเหมือนกันนะครับเต้นแบบน่ารักน่ารักนี่ลานสเก็ตนะครับแบบนี้ลานสเก็ตนะครับ โอ้โหยิ่งเห็นภาพก็ยิ่งเสียดายหนังนะครับ วันนี้ก็เลยนำ เรื่องโก๋บ้านนอกกี๋บางกอกนะครับ หนังที่หาดูไม่ได้แล้วในปัจจุบันนะครับ นี่คุณปิญโญปานนุ้ยคุณลลนานะครับ ก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับบันทึกไว้เป็นข้อมูล อันนี้บัมกล่องยาวเลยนะครับก็คงจะจบเพียงเท่านี้แหละครับสำหรับเรื่อง โก๋บ้านนอกกี๋บางกอก